ช่วงนี้เนี่ย สองพ่อลูกตระกูลไร้แล้วซึ่งอนาคตเนี่ยเก็บอาการไม่อยู่นะ <coughs> ฉากหลัง <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตึงๆหน่อย <coughs> ครับ ช่วงนี้เนี่ยนะ สองพ่อลูกตระกูลไร้เนี่ยเก็บอาการไม่อยู่นะครับเหมือนกับว่า แม่งเอ้ยกูขยับทีไรนะไอ้เสียมไทยนี่แม่งรู้ทันกูทุกทีเลย นะ ล่าสุดสองพ่อลูกตระกูลไร้แบ่งหน้าที่กันไปทำลูกชาย สั่ง ตัดเน็ตตัดไฟแทนคนไทยที่จะรีบตัดก่อน เงื้ออยู่อย่างนั้นไทยแลนด์เราเงื้ออยู่อย่างนั้นน่ะเป็นไงดาบหล่นนะยังดาบหล่นคามือเลยเขมรชิงบทได้เปรียบก่อน แต่นั่นก็คือบทบาทที่เขาแสดง ให้นานาชาติได้เห็นว่าเฮ้ย กูเนี่ยยืนด้วยตัวเองได้นะไอ้ที่อยู่กับมึงทุกวันนี้เนี่ยกูก็ช่วยกันมึง นะครับ ซีนนี้เขมรได้เปรียบนะฮะอันนี้ต้องยอมรับซีนนี้เขมรได้เปรียบ นะครับพอเสร็จแล้วตัวพ่อเห็นลูกเดินแล้วพ่อก็ทำตาม ฮัลโหลส่งซิกแนวไปยังลูก บอกว่าเฮ้ยนอกจากมึงจะตัดน้ำนอกจากมึงจะตัดไฟเนี่ยมึงจะตัดเน็ตไทยแล้วเนี่ยมึงอย่าลืมนะแบนละครไทยด้วย อาหารไทยชุดไทยไม่พูดถึง ให้แบนแต่ละครไทย <laughs> เพราะชุดไทยสวยอะนะชุดไทยสวย ขนาดเมียฮุนมาเน็ตเมียฮุนเซนยังใส่ชุดไทยเลย สวยอันนี้ห้ามแบนแล้วก็แบนสินค้ามือสองจากไทยอะไรเงี้ยเพื่อชิงความได้เปรียบเรื่องนี้เนี่ยเขมรเขาก็ได้เปรียบนะ เขาชิงซีนเราไปหมดเลยแต่มันก็เป็นแค่ซีนนะแต่ความจริงมันไม่ใช่ คือความจริงที่สองพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะครับพยายามออกมาแล้วก็มานะครับแสดงบทบาทว่าเราสามารถยืนด้วยตัวเองได้เราไม่ต้องง้อคนไทยนะครับมันทำให้คนไทยเนี่ย รู้สึกว่าหงุดหงิดนะครับภาพที่ออกมาทำให้คนไทยหงุดหงิดว่าเอ๊ะกองทัพทำไมมึงช้างี้วะมึงจะไปรอกระสุนนัดแรกทำไมเนี่ยดูที่ขายขี้หน้าเขาไหมเนี่ย ทั้งที่เขาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ นะแต่ว่าเราแม่งก็เงื้องักยึกยักยึกยักอยู่เนี่ยพี่น้องใจเย็นๆพี่น้องคนไทยใจเย็นๆกองทัพบกเราเนี่ยเดินมาถูกทางแล้ว นะครับเราเล่นบทนะ slow but and sure คือเราเล่นช้าแต่ชัวร์นะครับเราไม่ผลีผลามนะจำคำพูดของซูมาอี้ได้ไหมอย่าผลีผลาม ไทยกองทัพบกเนี่ยผมเชื่อมั่นฝีมือเขาเลยผมเชื่อมั่นฝ่ายเสเลยนะครับว่า ช้าแต่ชัวร์คุณดูดิฮะกองทัพบกเราเนี่ยออกไปแต่ละดอกเนี่ย สองพ่อลูกนี่นะควันออกตูดทั้งคู่เลย <laughs> อยู่กันไม่ได้อยู่ไม่ได้ นะครับพอกองทัพบกจะเจรจาสี่หัวข้อนี้เป็นไงครับเขมรก็อยู่ไม่ได้ต้องวิ่งไปศาลโลก พอเราบอกเราจะตัดนะเราจะตัดไฟนะเราจะปิดด่าน พอปิดด่านเสร็จแล้วเราเตรียมตัดไฟเราเตรียมตัดอินเทอร์เน็ตนะเป็นไงครับเขมรก็ดิ้นนะเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันไปโดนหัวใจเขาเลยมันไม่ใช่ไปโดนกล่องดวงใจในกล่องดวงใจมันอยู่ใต้สะดือ แต่วันนี้เราเล่นเหนือกล่องดวงใจเราเล่นกลางหัวใจเขาเลย วันนี้ปอยเปตเนี่ยเป็นที่แรกและที่เดียวที่เป็นจุดสำคัญเป็นกระเป๋าตังค์ของตระกูลฮุนนะ และนอกจากจะเป็นกระเป๋าตังค์ของตระกูลฮุนยังเป็นกระเป๋าตังค์ของใครบางคนที่อยู่เกาะกงด้วย ยังเป็นกระเป๋าตังค์ของคนไทยสีเทาๆบางคนด้วย มันกระทบไปหมด วันนี้สองพ่อลูกนี่พยายามเล่นเกมต่อรอง นะครับแต่ไทยเรารู้ว่าสองพ่อลูกเนี่ยถือไพ่บอดในมือ ไม่มีแต้มต่อแล้ววันนี้เขมรมันไปหมดแล้ว นะครับแต่เราเอ๊ะอยู่อย่างหนึ่งไอ้ไก่สองพ่อลูกคนนี้เราเอ๊ะอยู่อย่างเดียว เราเอ๊ะถึงเรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ เรากำลังเอ๊ะว่าไอ้เขมรเนี่ยมันใช้ของใครอยู่ แล้วทำไมมันไม่พูดถึงเรื่องนี้ไหนๆจะตัดไหนๆก็ประกาศบอกไม่เอาไฟไทยแล้วไหนๆจะประกาศบอกไม่เอาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไทยแล้ว นะไหนๆจะแบนละครไทยแล้ว แล้วน้ำมันเชื้อเพลิงทำไมไม่เอาไปด้วยอ่ะ <laughs> เขมรเนี่ยไม่มีทางซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากไหนแล้วครับ ไปนำเข้ามาจากจีนเหรอ แพงลิบลิ่วเลย เพราะจีนเองก็ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวันมหาศาลเลย ไปเอาจากสปป.ลาวเหรอ ขนาดตอนที่พม่าเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยยังช่วยได้ไม่ถึง 10% เลย พยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ถึง 10% แล้วสุดท้ายก็เลิกช่วย เพราะไทยประกาศจะงดส่งน้ำมันเข้าลาว แล้วมาวันนี้เนี่ย เขมรก็จะโดนอีกเนี่ยคุณคิดว่าสปป.ลาวเขาจะ yes กับคุณไหม ผมจะฝากบอกเขมรนิดนึงนะว่าคุณรู้ไหมครับว่าลาวเนี่ยเขาแค้นคุณจะตายห่า วันนี้โซเชียลลาวเนี่ยเริ่มปะทุเดือดขึ้นมาอีกนะครับในสมัยที่คุณไปทำทางถนนลาดยางเข้าประเทศเขาอะ นั่นแหละเขาแค้นคุณจะตายห่า จริงไหมครับฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกไงครับว่า คุณเลิกเล่นละครได้แล้วสองพ่อลูกเนี่ยเลิกเล่นละครซะ นะครับแล้วหันมาตั้งหน้าตั้งตาเนี่ยมาทบทวนบทบาทตัวเองว่าไอ้ที่อยู่มาเป็นเขมรมาทุกวันนี้เนี่ยเคยสร้างความดีให้กับรอบๆบ้านกันบ้างไหมเคยสร้างคุณูปการเคยสร้างคุณประโยชน์เนี่ยให้กับทางสปป.ลาวบ้างไหมไม่ต้องสร้างให้ไทยก็ได้เอาแค่สปป.ลาวเนี่ยมึงแค่มึงไม่ไปขอตังค์เขาเนี่ยมึงไม่ไปมึงยืมเงินเขามึงไม่ไปขออะไรจากสปป.ลาวแค่นี้ เคยมีบ้างไหมกูเห็นขอเรื่อยนะครับไม่ต้องพูดถึงไทยนะนอกจากจะมันขอไทยแล้วไทยยังแจกเงินให้มันอีกนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นสิ่งที่วันนี้จะต้องกองทัพจะต้องขยี้ซ้ำเข้าไปอีก กองทัพจะต้องบอกว่า เดี๋ยวเราจะพิจารณาเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง เราจะพิจารณาเรื่องของก๊าซธรรมชาติใบให้มันไปซะ ใบมันไปซะ นะครับให้มันไปเตรียมตัวเตรียมการก่อน หรือจะให้ดีก็คือยุติการส่งกระทันหันเลยเอาเป็นอำนาจของกองทัพอยู่แล้ว ผมเชื่อใจทหารนะฮะผมคิดว่าเขามีหลักคิดผมคิดว่าเขามีวิธีการที่จะทำ นะครับแต่ว่าผมก็เสนอแนวคิดนี้เข้าไปเผื่อกองทัพจะได้ยินเผื่อแม่ทัพภาคที่2จะได้ฟัง นะครับก็เรื่องของน้ำมันเรื่องของพลังงานควรจะตัดด้วยครับประกาศไปเลยประเทศไทยเตรียมตัวนะครับยุติการส่งน้ำมันยุติการส่งก๊าซธรรมชาติ ประกาศไปเลยทำสงครามประสาทกับมันแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำสงครามหรอกเราทำจริง แต่จะตอนไหนเท่านั้นเองมันเป็นการชิงไหวชิงพริบพี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนผมเห็นว่าคนไทยหลายคนเนี่ย นะครับบ่นทหารว่าเนี่ยได้แต่ขู่เขาเนี่ยดูเด็กเขาสู้กลับมาแล้วเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆคนไทยใจเย็นๆทหารเนี่ยเขาจะขยับทั้งทีเขาต้องไม่เสียเปรียบนะและผมเชื่อมั่นในกองทัพภาคที่2ผมเชื่อมั่นในกองทัพไทยว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องอะไรฮะมี step ฉะนั้น slow but sure จำคำนี้เอาไว้ครับช้าแต่ชัวร์ใจเย็นๆและสุดท้ายเนี่ยนะสิ่งที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราทำออกไปคิดเหรอครับว่าเขมรมันจะไปหาอินเทอร์เน็ตจากไหนได้ คิดเหรอครับโอเปอเรเตอร์มันต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดโอเปอเรเตอร์มันที่อยู่ในประเทศมันน่ะ เสานำสัญญาณเสาส่งสัญญาณต้นหนึ่งคุณคิดว่าต้นละ50 100หนึ่งเหรอ ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า5ล้านบาทนะแต่ประเทศไทยเนี่ยต้นไม่ต่ำกว่า5ล้านนะต้นหนึ่งนะ แล้วคิดดูเนี่ยในประเทศมันมีกี่ต้นนะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนระบบนำสัญญาณคุณไม่มีปัญญาผลิตคุณต้องไปซื้ออินเทอร์เน็ตจากที่อื่นมาแล้วคุณจะซื้อจากที่ไหนพม่ายัง Starlink เลย <laughs> พม่านี่ยังซื้อจากเราอยู่เลยแล้วก็บางจุดก็ใช้ Starlink ว้าแดงนี่โดน Starlink ไปหมดแล้วสปป.ลาวก็อะไรฮะก็ใช้อินเทอร์เน็ตจากไทย แล้วมึงจะไปเอาที่ไหนมาใช้ แล้วสัญญาณมึงต้นนึงเอา10ต้นมึงก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ2ต้นก็เท่าไหร่2ต้น10ล้าน10ต้นก็100ล้าน และนี่เฉพาะเสานะเฉพาะเสาเนี่ยแล้วมึงต้องเปลี่ยนสายนำสัญญาณอีกมึงต้องเปลี่ยนสัญญาณต้องเปลี่ยนสายนำสัญญาณเข้านะครับสายส่งสัญญาณออกมึงต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ส่งสัญญาณรับสัญญาณ ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ10ล้าน มึงมีปัญญาไหมเขมร วันนี้มึงไม่ต้องมาเล่นละครมึงไม่ต้องมาเล่นละครหลอกคนไทยมึงไม่ต้องมาเล่นละครหลอกคนอื่นหรอกมึงอยากจะอะไรฮะหลอกคนเขมรด้วยกันว่าเอ้ยวันนี้เขมรเราเป็นไงตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตบอกอีกนะพ.ศ. 2579 ก็คือ78ของไทยเพราะเขมรมันนำหน้าเราไปปีนึง หลังจากมันแพ้สงกรานต์เรามันขอเปลี่ยนพุทธศักราช <laughs> โอ้ไอ้เหี้ยมันคิดได้ยังไงเนี่ย นะมันไปหลอกคนเขมรด้วยกันว่าปี 2579 หรือปี 2578 ของไทยเขมรจะมีกินมีใช้เขมรจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันครับ เหมือนกับไทยยังไงชอบกลก็ไม่รู้แม้กระทั่งนโยบายมึงยังเลียนแบบไทยเลยเอาไปเถอะนโยบายเฮงซวยเงี้ย โปรดเอานโยบายเฮงซวยนโยบายส้นตีนนี้เอาไปใช้ได้เลย เพราะในประเทศไทยไม่สำเร็จทำมาแล้วไม่สำเร็จหรือไม่ทำกูก็ไม่รู้นะครับเอาไปเลย วันนี้มึงหลอกคนเขาแต่ดีกว่าคนเขมรมันโง่ไปหน่อยนึงนะมันโง่นะถ้ามันไม่โง่มันฉลาดเหมือนคนไทยนะคุณมาเน็ตอยู่ไม่ได้นะทุกวันนี้โดนประท้วงลงถนนเขาด่ากันชิบหาย ด่ากันยันโคตรเลย นะครับฉะนั้นมึงไม่มีปัญญาหรอกครับและถ้ามึงจะมีปัญญาไม่เอาสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยมึงไปใช้ Starlink แน่นอนผลกระทบเนี่ยย่อมตกอยู่ที่พลเมืองมึง นะครับถามว่ามึงชอบไหมพี่น้องคนไทยครับเขมรชอบเรื่องนี้มากมายเลยเพราะอะไรเพราะคนของมันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ คนของมันจะได้ไม่ต้องไปรับรู้ข่าวสารคนของมันจะกลับมาดูทีวีประกาศเปลี่ยนโตประอดตกกัมพูเจียเอาตนในการปนไทยก็แองกดตดเกรเอ็นซิปรินตันน้อยถนนกับแปดกูนดินสวาย บอกว่าพี่น้องประชาชนคนเขมรไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไทยแล้วต่อไปนี้ให้มาดูข่าวจากทางรัฐบาลฝ่ายเดียวในขณะที่ดูข่าวไปดูละครไปก็เป็นยังไงครับก็กินมะม่วงไปด้วยจะได้มีความสุข <laughs> จะไปเป็นเกาหลีเหนือเข้าไปทุกวันแล้ว เขมรไอ้สมเด็จแท็กซี่ไอ้คนขายปุ๋ย ประเทศมึงจะกลายเป็นเกาหลีเหนือเข้าไปทุกวันแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกหน่อยพวกมึงก็ไปไงทำคอนเทนต์ไม่ได้เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในใจกลางเมืองคนในกรุงพนมเปญในศรีหนุวิลอาจจะมีการแชร์ Starlink กันนะไม่ใช่ถูกๆนะแพงนะ Starlink เนี่ยค่าเช่าบริการเขาเนี่ยอุปกรณ์มันไม่เท่าไหร่ไงแต่ว่าการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก Starlink เนี่ยแพงมาก แล้วคนที่อยู่ตามชานเมืองคนที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ต้องใช้กัน ไม่ต้องใช้กันแล้วทีนี้สนุกแล้วนะครับเริ่มป้อนข้อมูลจากคนข้างนอกก่อนตามแนวชายแดนป้อนเข้ามาเรื่อยๆป้อนเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งอะไรครับต่อไปนี้รัฐบาลก็จะจำกัด bandwidth นะครับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอีกหน่อยก็เป็นไงเกาหลีเหนือเขมรน่ะ <laughs> สบายใจได้แล้วทุกวันนี้นี่นะครับนะเขมรเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะถ้าผู้นำทั้งสองคนเนี่ย กำลังหาทางออกสุดท้ายอยู่นะครับ วันนี้นายฮุนเซนพาลูกชายตัวเองเดินลงเหว โบราณก็บอกพ่อทำนะพ่อสร้างนะ พ่อสร้างลูกผลาญหลานทำลายวันนี้พ่อทั้งสร้างทั้งทำลายเรียบร้อยเลยคือเหมาแล้วไม่ต้องไทยแล้วถ้าเขมรจะเจ๊งก็ให้มันเจ๊งคามือกูเนี่ยแหละนะครับกูจะไม่ยอมให้ลูกกูไปเจ๊งกูไม่ยอมให้หลานกูเอาไปเจ๊งฉะนั้นเจ๊งคามือกูเนี่ยดีที่สุด นะครับทุกอย่างตอนนี้กองทัพเขาเดินเป็น step อยู่มั่นใจได้พี่น้องประชาชนคนไทยไว้ใจได้ครับเล่นแต่ละอย่างยกเว้นเสียว่าทหารอย่าไปฟังนายกเยอะนะไอ้เรื่องเปิดด่านปิดด่านให้มันตรงเวลานะครับอย่าไปฟังเยอะ ใช้มาตรการของกองทัพดีอยู่แล้วเนี่ยพอกองทัพชิงไหวชิงพริบเรื่องเวลาปุ๊บเขมรดิ้นเลยตอนเนี้ย ปอยเปตเนี่ยนักพนันหายไปตั้ง 80% คนเขมรบ่นชิบหายเลยและที่สำคัญอะไรรู้ไหม ที่สำคัญเนี่ยเขมรเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ฮุนเซนเนี่ยบอกเรียงโกรงกบอ่านตอนประคองเขมรไทยก็บอกว่าเรื่องของคนงานของเขมรในประเทศไทยไม่ต้องห่วงคนไทยไม่กล้าเลิกจ้างเพราะคนไทยยังต้องใช้แรงงานเขมรอยู่ <laughs> ฮุนเซนแรงงานทดแทนเขามี พม่าอย่างเงี้ยนี่ได้ข่าวว่าพักหลังพม่านี่ทำตัวน่ารักขึ้นนะไม่มีปัญหาอะไรกับใครยังไงก็ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินกันแล้วนะคอนเทนต์ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าทำคอนเทนต์ไม่ได้เดี๋ยวทหารพม่าแม่งตามจับ <laughs> ก็เลยก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเลิกเล่นกันแล้วเลิกเล่น TikTok เลิกเล่นอะไรฮะ เลมอนเอกเลิกเล่น YouTube หันมาดูแทนไม่เล่นนะเนี่ยเขาใช้แรงงานทดแทนได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้าเกิดจะต้องเอาแรงงานทดแทนผมอยากจะได้แรงงานสปป.ลาวผมชอบคนลาวมากเลยไม่รู้เป็นอะไรเขาไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับประเทศไทยเลยคนลาวเนี่ยนะครับมีแต่คนดีๆทั้งนั้นนะเอาพม่ามาก็ได้แต่ว่าเอาเฉพาะสาวๆนะคิ้วหนาๆตาคมๆเนี่ยนะป๋าจะได้ไปเดินตรวจแรงงานกับเขากูก็ขี้เกียจอยู่บ้าน <laughs> นะเขามีแรงงานทดแทน มึงไม่ต้องห่วงเลยกรุณาเอาขอทานเขมรกูไม่ใช่คำว่าคนเขมรนะ กูใช้คำว่ากรุณาเอาขอทานเขมรกลับบ้านมึงด้วยเพราะขอทานเขมรของพวกมึงมันเป็นสินค้าส่งออกไงแล้ววันนี้ถ้าขอทานเขมรกลับเข้าไปในบ้านมึงนะทีนี้ภาระเนี่ยเป็นของประเทศมึงวุ้นเส้นมึงฉลาดกูก็ไม่โง่ คนไทยเขารู้เหลี่ยมมึงหมดเลยทำเป็นมาปากดีอุ้ยคนไทยขาดแรงงานบ้านเราไม่ได้ไม่ใช่แรงงานบ้านมึงสิผลิตภัณฑ์ที่มึงส่งออกมาบ้านกูคือขอทานกับโจร ฮุนเซน ผลิตภัณฑ์ที่มึงส่งออกเนี่ยมึงเอากลับไปให้หมดเลยเอาไปเป็นภาระบ้านมึง ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วย ขอสรุปสุดท้ายก็คือพี่น้องประชาชนครับช่วงนี้นะครับเขมรมีการปล่อยข่าวว่าจะมีการอพยพผู้คนของเขาฉะนั้นในฝั่งของเรานะครับกรุณาไปติดตามช่องทางข่าวสารของทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งของอะไรฮะกองบัญชาการกองทัพบกของสำนักนายกรัฐมนตรีเราต้องไปดูข่าวตรงนั้นด้วยนะครับว่าเขามีการแจ้งข่าวอะไรออกมาบ้างนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการที่เราไปเสพข่าวแบบผิดๆหรือไปเสพข่าว fake news อันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เขาประชาสัมพันธ์มานะครับแต่ในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเหตุการณ์ปกติก็ดูกันไปแต่ถ้าช่วงไหนมันมีข่าวอย่างนี้ออกมาให้ไปดูข่าวของทางราชการเข้าไว้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ